สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจและ FC เสี่ยนนท์พร้อมกับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่ได้ส่งกำลังใจเสื้อไปให้ แนวหน้าทหารชายแดน เมื่อคืนนี้น้องก็ได้ทำ เนื้อแดดเดียวตากเนื้อแดดเดียวเพื่อที่จะ ส่งไปให้ทหาร ชายแดนในแนวหน้าประมาณ100 กิโลก็ถือว่า สุดยอดมากสำหรับน้ำใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และวันนี้ <coughs> น้องก็ได้เดินทาง ไปมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่มหาลัย จังหวัดมหาสารคามสำหรับมินิคอนเสิร์ตเย็นนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับ FC พ่อพ่อแม่แม่แถวบริเวณ อำเภอใกล้เคียงในบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับไปชมมินิคอนเสิร์ตตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มขอเรียนเชิญนะครับสำหรับ มินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เอาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ